นี่
อะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกก็ปลาหมึกนะครับปลาหมึกอะไร
ก็มันดำอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไปทุ่งนามา เห็นหอยเชอรี่เยอะมาก เลยเก็บมาทำเมนูเด็ด วันนี้จะมาทำหอยเชอรี่ให้แฟนกิน โดยที่แฟนผมไม่เคยกินหอยเชอรี่มาก่อนนะครับ ปกติหอยธรรมดาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ วันนี้จะมาทำหอยเชอรี่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นหอยเชอรี่เดี๋ยวแฟนอาจจะไม่กล้ากินนะครับ เดี๋ยวเราบอกแฟนว่าเป็นปลาหมึก มาดูกันครับว่าแฟนจะชอบกินไหม เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราบอกแฟนว่าเป็นผัดปลาหมึก รอติดตามนะครับว่าแฟนผมจะทานไหมครับ ตอนนี้แฟนผมกำลังกินข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้แฟน มาดูกันเลยครับว่าแฟนจะชอบไหม
นี่
อะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกก็ปลาหมึกนะครับปลาหมึกอะไร
ก็มันดำอ่ะนี่ เหมือนเห็ดอ่ะ ไปซื้อที่ไหน
ที่ไหน สีเหลืองนี่ไงปลาหมึกก็สีเหลืองเนื้อก็ปลาหมึกนะดูดีๆอ่ะ
อืม
ลองชิมสิเหมือนปลาหมึกไหม
อ้าวเหมือนปลาหมึกไหมก็ปลาหมึกไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นไง
อืม
ก็เมื่อกี้บอกไม่ใช่ปลาหมึก
ก็มันเหมือนเห็ดก็นึกว่าเห็ดนึกว่าให้กินเห็ดไงหอมอ่ะใส่ตะไคร้อ่ะต้มหรือว่านึ่งน่ะ
ทั้งต้มทั้งนึ่งทั้งผัด <laughs> เออผัดแล้ว
อ๋อนี่ผัดแล้วเหรอ อืมอันนี้น้ำจิ้มไก่อ่ะอันนี้ไก่ย่างห้าดาวแต่หนังหมดแล้ว
อร่อยไหม
อืมอร่อยแต่ใครว่าเนี่ยใส่ฟันปลอมเออใส่ฟันปลอมอ่ะใส่แบบฟันเฮ้ยทำไมไม่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะให้มันได้อารมณ์ของไปซื้อที่ร้านอ่ะ อันนี้คือใกล้จะอิ่มแล้วนะให้ตอนอิ่มอีก เมื่อกี้ลืมเหรอ
<laughs>
อร่อย
ใกล้จะอิ่มที่ไหนข้าวยังมีเต็มจานเลย กินเยอะๆอร่อยก็กินเยอะ
บีมกินไก่ไปเยอะไง เอาไว้วันพรุ่งนี้กินได้อีกไหมอ่ะแช่ตู้เย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้เอามานึ่งเอามา ต้มให้มันร้อนอ่ะ
ๆได้
ได้เหรอ แล้วทำพรุ่งนี้จะทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็อร่อย น่าหอมตะไคร้มากเลย ใส่ตะไคร้เยอะมาก
ต้นเดียว
ต้นเดียวเหรอ
อืม
มันเยอะไง อร่อย เอ๊ะปกติปลาหมึกมีกลิ่นไหมก็ไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่มี
แต่พี่ใส่ตะไคร้นี่มันหอมมากเลย โอ้เดี๋ยวก่อน วันนี้กินไม่หมดแน่เลยเดี๋ยวจะกิน ใส่น้ำจิ้มทำพรุ่งนี้ใส่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วจะนั่งกิน ฟันไม่สามัคคีอ่ะ ใช้เหล็กดัดฟัน